เมื่อช่วงเช้านะคะพลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกรณ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ เป็นตัวแทนเดินทางไปเยือนประเทศกัมพูชาอย่างเป็นทางการ ตามคำเชิญของสมเด็จฮุนเซนนายกรัฐมนตรีกัมพูชา โดยมีพลเรือเอกณรงค์พิพัฒนาสายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ และผู้บัญชาการทหารเรือพลอากาศเอกประจินจันตองรัฐมนตรีกระทรวงคมนาคม และผู้บัญชาการทหารอากาศพลเอกอุดมเดชศรีตบุตรรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมและรองผู้บัญชาการทหารบกพลเอกวรพงษ์สง่าเนตรรองผู้บัญชาการทหารสูงสุดพลเอกสิริชัยดิษกุลเสนาธิการทหาร และคุณศรีหศักดิ์พวงเกตแก้วปลัดกระทรวงการต่างประเทศและเจ้าหน้าที่กรมเอเชียตะวันออกกระทรวงการต่างประเทศอธิบดีกรมสารนิเทศอธิบดีกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติการเดินทางในครั้งนี้เพื่อกระชับความสัมพันธ์ระหว่างรัฐบาลและกองทัพของทั้งสองประเทศรวมทั้งการหารือด้านการต่างประเทศและเศรษฐกิจโดยการเดินทางเยือนกัมพูชาเกิดขึ้นภายหลังที่พลเอกเตียบันรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกัมพูชาและคณะนายทหารชั้นผู้ใหญ่ได้เดินทางมาเยือนไทยเมื่อวันที่ 28 กรกฎาคมที่ผ่านมา